สวัสดีค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า Pu Natchaya Visuthisak รหัส สามศูนย์สี่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตา ภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตา เยปุยเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะตตะโขจตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควา สเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาสยธาปินามะภรวาปุริโสสมัชชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิ ตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวเนตานิคะเหตวาอินทิยานิลักขันติปติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ ตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปุริเปรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุสยธาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยธาปิมยหังเอตระหิอาจกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิเตทิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิตังสุนาสาสารุกังมนากิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันติติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทาโวจะ สิโลกมนุปสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสรินาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิญญาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัทธาสวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตาเตชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาทสัสสาสนัง เตสัมปตุระหูญาณังอมนุสสานทัสสนังอเปเกสตามัทธขุง สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาวิยาอหุงตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานาจกุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสรเนระเต เทวกายาภิกันตาเตชานาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิระเหนุปปโสสัตตาสาสาวยคากุมากปิราวัฏวายที่มันโตจุติมันโตนวันโตยิสัสสิโนโมทมานาภิกามุงเพ่นังสมิงติงนังจะสหัสสาเหมวตายขานานันตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตนวันโตยิสัสสิโน โมทมานาภิกามุงเพ่นังสมิงติงนัง สาตาขิลาติสหัสสายขานานันตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตนมันโตยิสัสสิโนโมทมานาภิกามุงเพ่นังสมิงติงนังอิเจเตโสราสหหัสสายขานานันตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตวันนวันโตยิสัสสิโนโมทมานาภิกามุงเพ่นังสมิงติงนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานันตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตนวันโตยิสัสสิโนโมทมานาภิกามุงเพ่นังสมิงติงนังกุมพิโรราชาคาหิโกเวปุรสานิเวสนังพินโยนางสตาสหัสสังยักขานังปยิลุปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปะคสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะภะโวนทนามามหาภราอิทิมันโตจุติมันโตนมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงเพื่อนังสมิงติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวุณโหตปสาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะภะโวนทนามามหาภรา อิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิทัสสะภะโวนทนามามหาภรา อิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวนัง อุตตารัญจาทิสังราชากุรุตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิทัสสะภะโวนทนามามหาภรา อิทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวนัง ปุริมาทิสังทัตระโถทักขิเนนะวรุหโกปัจฉิเมนะวรุปโขกุวิโรตรังทิสังจันตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทรมานาทั้งสุวเนกปิระวัฏเวเตสังมายาวิโยธาสาคูวัญจนิกาสถามายากุเวนทุเวเกนทุ วิภูจวิภูโตสหจันทโนกามสิโถจากกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพรูสุริยวชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงพินังสมิงติงวนัง อถาคูนาภาษานาคาเวสาราชหะตัจฉกากัมพสัต กัมภรัสสตตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตรถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเวราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธาจักขุเวหายสาเตวนมัจฉปตตา จิตตาสุปันนายติเตสนามัง อภยันตทานาค นาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธ สันหาหิวจาหิอุปวะยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุปทังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมา อสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตังจัปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาพริงเสนัง ราหุพันธมุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิงติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาจะพินานันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงเพนังสมิงติงวนังเวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตา นาขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนนันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมกิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนสเสเตชสทากายาจะพินนันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตมา ขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาถาคูหริโยเทวาเยจาลุหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาจะเพนนันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขานัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารตชามิสกาจยสัสสิโนทนายังอาคาปจุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนนันตาวนิโนทิมันโตจุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวันนัง เขมิยา ตุสิตา ยามา กัตถกา จะ ยสัสสิโน สัมพิกตารามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนนันตาวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกนังสมิงติงวนังสเถเตเทวนิกายาสเพนนันตวันโน นามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสทิสาสหปวุชตาติมัคขีลัง โอขตินนมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุภัมมาปรมโตจะปุตตาทิมโตสหัสสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสสะพัมมโรกานังมหาพัมมาพิติตติ อุปปันโนจุติมันโตวิสมากายโยยสสิโสทเสถอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมเกมระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัตถพันทถะราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตถะโกจินัง อิติตตะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกตวานเพระวังยถาภุสโกเมโคทนายันโตสวิสุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโตอชยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะภวกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสรเนระเต มารเสนาภิกันตาติยุชานาถาภิกโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาคีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวา นารายปะระปะระเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสะพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทัติอุทัตินาทีนาทีชัยยะชัยยะขคนระตนลนิไซนิไหลไซเสนะเมรุราชพลรณชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตการีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุลคันโทชัยยะชัยยะชัชคนณตุรงสุกะระภุชงสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีสตเตชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันติงสทาชัยยะชัยยะมังการะลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักขเสสุระพุชเตชา ชยชยพรัมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตาปัญเจกพุทธสาวังชยชยมเห สุโรหโรหรินเทวาชยชยพัมมาสุรโคชยชยนาโควิรุณโกวิรูปโขจันทิมาระวิอินโทจเวนะเตโยจากเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคารังชัยโยปิทุสสสิริมโตยังมาลสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิทุสสสิริมโตยังมาลสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิทุสสสิริมโตยังมาลสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยังมาลสะ จะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตยังมาลสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสพมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวัง วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตาปัลลังเกสีเซปทวิโปคะเรอภิเสเกสภพุทธานังอคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังครังสุปปะทังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุริหังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังนโมกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรปันตเถปทักขิเนเออัตถรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทะสหสเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐานาเตสังสเพปุเรนตุมนะมโนรถายุตตกาเรปวัสสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัตตวาเตสังวินานิวาเรนตุสสัพพทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควา ภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภะทันเตติ เตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปปาทาวาตถา อนุปปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสเพสังขารานิจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชตวา อภิสเมตวา อคิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัตตเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตานิกโรติ สัพเพสังขารานิจาติ อุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชตวา อภิสเมตวา อคิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัตตเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมานัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชตวา อภิสเมตวา อคิกติ เทเสติ ปัญญาเปติ ปัตตเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตานิกโรติ สัพเพธัมมานัตตาติ อิทัมมะโวจะภควา อันตมนา เตภิกขุภควโตภาสิตังอภิ นันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาทีตัมปะหีนันตัง อัตตปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมัง ตัตตะตัตตะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามโนภโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจา อัจเจวกิจจมาตปังโกชิญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผันเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันติตัง ตังเวภัทเทการโตติสันโตอคิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อัตถุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมิรณทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตพังมันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมเยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะคนที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงครังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สเปสตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจามริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมาริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังธัมมังสเพหิพะเตหิตะตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิกตา ทีคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุ ทุขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุ ทุขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาหุนตุ ทุขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุ ทุขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุ ทุขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌา สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตาหุนตุ ทุขาปมุญจันตุ สัพเพนักขา สัพเพนะ สัพเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุ ทุขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาหุนตุ ทุขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุภูชิตา สดถึงกรณเททาวิหารมันทะเร เทราจมัชชานวกาจพิกโว สารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจเทสานิขมาจอิสรา สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราพุชาเยปิจอันทสัมภวา สังเสชชาตาทโวปปาติกา นิญญาณิกังธรรมวรังปจิตตเต สัพเพปิทุกขสากรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทธราจปุครา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอเมรกตุสัทธัมโมสเปปิธรรมจาริโน พุทธิงสปาปุเยยมะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาหุนตุสเพปิปานิโน พุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกะเรเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตชัง นิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวามุโนทันตุ สัพพสัพปติสิทธิยา ทานังทัตันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ ชัจฉันตุเทวตากตา สุมังคลคาถา หุนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรัง หุนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตามจะยังพรังหตานันจะเตเชนะละขังพระมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตามจะยังพรังหตานันจะเตเชนะละขังพระมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตามจะยังพรังหตานันจะเตเชนะละขังพระมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะมายังพรังหตานันจะเตเชนะละขังพระมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตามจะยังพรังหตานันจะเตเชนะละขังพระมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันยังพรังหตานันจะเตเชนะละขังพระมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันปัจเจกนันจะรังพรัง อรหันตานันจะเตชนะละขังเทมสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตามเจงปัจเจกานันจะยังพรังหันตานันจะเตชนะละขังเทมสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตามจะยังพรังหันตานันจะเตชนะละขังเทมสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันยังพรังหันตานันจะเตชนะละขังพระมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพจงเป็นสัพสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ